วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องชีวิตที่ดีคืออะไร บทเรียนจากโครงการศึกษาชีวิตมนุษย์นานกว่า 85 ปีจากฮาร์วาร์ด เพราะว่า ไม่ใช่ทั้งงานชื่อเสียงหรือแม้แต่ความร่ำรวยไม่เกี่ยวเลยนะครับ ชีวิตที่ดีคืออะไร บทเรียนจากโครงการศึกษาชีวิตมนุษย์นานกว่า 85 ปีจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพราะว่าไม่ใช่ทั้งเงินงานชื่อเสียงหรือแม้แต่ความร่ำรวยเลย มีการสำรวจคนยุคมิลเลนเนียม ถามว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของพวกเขาคืออะไร มากกว่า 80% ตอบว่าเป้าหมายสูงสุดคือความร่ำรวยและอีก 50% คือการมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับเรามักจะถูกสอนให้มุ่งไปที่งาน ทุ่มเทให้กับงานมากๆและประสบความสำเร็จให้มากขึ้นเราจะถูกฝังหัวว่านี่คือสิ่งที่เราต้องไขว่คว้าเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดี โครงการ Harvard Study of Adult Development เป็นโครงการศึกษาชีวิตมนุษย์ ที่นานที่สุดเท่าที่เคยมีตลอด 85 ปี ศึกษาชีวิตของคนกว่า 724 คน ถามพวกเขาเกี่ยวกับงานความเป็นอยู่และ สุขภาพ ปีแล้วปีเล่าโดยไม่รู้เลยว่าสุดท้ายชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร นะครับ การศึกษาวิจัยแบบนี้หายากเพราะเกือบทุกโครงการลักษณะแบบเดียวกันนี้มักจะล้มเลิกไป ภายใน 10 ปี บางทีกลุ่มตัวอย่างขอลาออกจากโครงการหรือไม่ก็ไม่มีเงินสนับสนุนโครงการ ต่อหรือบางทีนักวิจัยดันเกิดหมดความสนใจขึ้นมา และบางทีนักวิจัยเสียชีวิต และไม่มีใครสานต่อโครงการในพวกนี้ โครงการศึกษานี้รอดมาได้ กลุ่มตัวอย่างของเราประมาณ60คนจาก724คนมีรอดมา60คนที่ยังมีชีวิตอยู่และยังร่วมอยู่ในโครงการนี้ส่วนใหญ่ก็อายุราวๆ90กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ปี 1938 การศึกษานี้ศึกษาชายอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกเริ่มเข้าโครงการขณะเรียนอยู่ปี 2 มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพวกเขาทุกคนจบ นะครับ วิทยาลัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2และเกือบ ทุกคนก็ออกมา เข้าร่วมสงคราม นะครับกลุ่มที่2เป็นกลุ่มเด็กชายจากชุมชนที่จนที่สุดในบอสตัน นะครับเด็กๆถูกคัดเลือกเข้าโครงการ เพราะพวกเขามาจากครอบครัวที่มีปัญหาและด้อยโอกาสมากที่สุด นะครับส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในห้องเช่าที่ไม่มีน้ำใช้ด้วยซ้ำนะครับ พวกเขาเข้าร่วมโครงการเด็กทุกคนถูกสัมภาษณ์และได้รับการตรวจร่างกาย สัมภาษณ์พ่อแม่จากนั้นเขาก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนเป็นพนักงานโรงงานทนายความช่างปูนและหมอ อีกหนึ่งคนเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วย บางคนติดสุราเรื้อรัง บางคนเป็นโรคจิตเภท บางคนไต่บันไดของสังคมจากชนชั้นล่างสุดไปเป็นชนชั้นสูงสุด บางคนดำเนินชีวิตไปในทางตรงกันข้ามก็มีนะครับ ผ่านมา 85 ปีแล้วโครงการนี้ยังดำเนินต่อ ทุกๆ 2 ปีนักวิจัยจะโทรหากลุ่มตัวอย่างเพื่อถามเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ชายในกลุ่มเด็กยากจนจากบอสตันหลายคนถามว่าทำไมพวกคุณถึงยังอยากศึกษาชีวิตผม ชีวิตผมไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น นะครับไอ้นี่กลุ่มเด็กยากจน แต่ชายจากฮาร์วาร์ดไม่เคยถามคำถามนั้นเลย นะครับ หลังจากสัมภาษณ์ก็เก็บตัวอย่างเลือดและสแกนสมองคุยกับลูกๆอัดวิดีโอขณะที่พวกเขาเล่าความกังวลใจให้ภรรยาฟัง สิ่งที่การศึกษาชิ้นนี้ค้นพบนะครับ จากข้อมูลจำนวนหลายหมื่นหน้า บทเรียนไม่ได้เกี่ยวกับความร่ำรวย ความโด่งดังหรือการทำงานหนัก สิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่งานวิจัย 75 ปีบ่งบอกคือความสัมพันธ์ที่ดี นะครับ จะช่วยให้เรามีความสุขและแข็งแรงมากขึ้น แค่นั้นเลยจริงๆ นะครับ ข้อคิด3ข้อหลักๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่พวกเขาสรุปมาก็คือ ประการแรกความสัมพันธ์ทางสังคมมีประโยชน์กับเรามาก นะครับ และความโดดเดี่ยวโหดร้ายมาก กลายเป็นว่าคนที่มีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวเพื่อนและสังคมของเขามีความสุขมีสุขภาพดี และอายุยืนกว่าคนที่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นน้อยกว่า คนที่ถูกทิ้งโดดอย่างโดดเดี่ยวจากคนอื่นจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุข สุขภาพเสื่อมโทรมตั้งแต่ช่วงกลางของชีวิตเลย นะครับ การทำงานของสมองเสื่อมลงเร็วกว่าและอายุสั้นกว่าคนที่ไม่โดดเดี่ยว ท่ามกลางผู้คนมากมายคุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวได้เช่นกัน นะครับ ประการที่2คือคุณภาพของความสัมพันธ์ใกล้ชิดนั้นสำคัญ การมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นชีวิตแต่งงานที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพ นะครับอาจจะมากกว่าการหย่าร้างเสียด้วยซ้ำ การมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่อบอุ่นช่วยให้เราแข็งแรงและมีความสุขมากขึ้น นะครับ สิ่งที่ทำนายว่าคนเราจะมีความสุขในวัย 80 คือระดับความพึงพอใจของความสัมพันธ์ที่พวกเขา มี คนที่พอใจกับความสัมพันธ์ที่มีตอนอายุ 50 จะมีสุขภาพแข็งแรงกว่าตอนอายุ 80 นะครับ ประการที่ 3 ความสัมพันธ์ทำให้สมองของเราแข็งแรงด้วย คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีจะรู้สึกว่าพึ่งพาอีกคนได้ มีความจำที่เฉียบแหลม ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกไม่สามารถพึ่งพาคนอื่น อีกคนได้ความจำจะเสื่อมถอยเร็วกว่า นะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีที่ว่าไม่จำเป็นต้องราบรื่นตลอดเวลา คู่รักวัย 80 บางคู่อาจจะทะเลาะไม่หยุดไม่หย่อน แต่ตราบที่เท่าที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถพึ่งพากันได้แค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ เมื่อครั้งที่พวกเขายังเป็นหนุ่มวัยรุ่นคนเหล่านี้ก็เชื่อเหมือนกันว่าชื่อเสียงความร่ำรวยการประสบความสำเร็จคือสิ่งที่พวกเขา ต้องได้ มาถ้าอยากมีชีวิตที่ดีแต่ตลอด 75 ปีที่ผ่านมางานวิจัยชี้เห็นแล้วว่าคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือคนที่ทุ่มเวลาให้กับครอบครัวเพื่อนและสังคมนั่นเอง นะครับ แล้วคุณล่ะตอนนี้คุณอาจจะอายุ 25 40 หรือ 60 คุณกำลังทุ่มเทให้กับอะไรอยู่ หันมาทุ่มเทให้กับครอบครัวเพื่อนและสังคมซะโดยด่วน นะครับ อย่าพลาด ชีวิตนั้นสั้นนักจนไม่มีเวลาสำหรับการทะเลาะการขอโทษการอิจฉาริษยาการต่อว่าซะด้วยซ้ำมีเพียงเวลาเพื่อให้เรารักกัน และจะว่าไปแล้วแค่นั้นก็แสนสั้นเช่นกัน นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ